จังหวะนี้ครับผมที่ปรึกษาเมียจ๋าวิ่งออกมาแล้วครับผมเสี่ยวสองกระหน่ำยิงครับผมยิงรัวๆครับผมลูกซองอัตราการยิงสองครับผมยิงรัวๆครับผมสเปซอัตราการยิงสองยิงรัวๆครับผม ยิงเมียจ๋าจะไหวหรือเปล่าโอ้โหยิงไม่ยั้งครับผมจังหวะนี้ครับผม ขอดูครับผมโอ้
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P RENIN 24 นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับพี่นะครับผมวันนี้แคน GN เราก็จะหาคนที่เก่งที่สุดในแคนนะครับผมหาคนที่ได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับผมว่าใครจะติด top 1 top 2 top 3 นะครับผมเราก็จะไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่มาไม่ทันด้วยนะครับผม
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
โอเค เปิดแรกก็เจอส่วนของ F1 นะครับ น้องปอนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็ จะเป็นส่วนของน้องโนบินะครับผม ต่อไปก็จะเป็นน้ององค์หญิงนะครับผม น้ององค์หญิงนะครับ นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น GN แฟนกิมนะครับผม
เจ้าหญิงนะครับผมน้องเจ้าหญิงนะครับ และต้องขอโทษคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมที่พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อไปนะครับผมก็คือพี่ไม่รู้จักนะครับผมคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษน้องๆตรงนี้ด้วยนะครับที่พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อน้องๆไปนะครับผมพอดีน้องๆเข้ามาใหม่พี่ก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าน้องแมวน้อยนะครับผมน้องแมวน้อยจะเจอกับน้องรีเจนซี่นะครับผมซึ่งรีเจนซี่ก็อยู่ในโรงสีนะครับผม คอยดูว่า รู้สึกว่าน้องวานจะเจอคนนะครับผมจังหวะนี้นะครับน้องวานจะทำยังไงครับผมรู้สึกว่าน้องวานจะเจอคนนะครับ จังหวะนี้ตั้งไอวอลไปหนึ่งลูกนะครับผมจังหวะนี้ ไปได้นะครับผมสุดยอดเลยครับผม เรามาดูฝั่งของเสี่ยวเดียวเสี่ยวสองนะครับสองคนนี้ไปด้วยกันนะครับผม สองคนนี้ค่อนข้างจะโกงจะเกรียนเพื่อนนะครับสองคนนี้นะ พี่ไม่ได้แนะนำให้มาสองคนนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มาคอยดูว่าเขาจะสังหารใครได้หรือเปล่านะครับผมลองดูว่าเขาจะสังหารใครได้หรือเปล่านะครับสองคนนี้นะ เขาเป็นเพื่อนกันนะครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนพี่ด้วยนะครับสองคนนี้นะ ต้องดูกันต่อไปนะครับผมว่าเขาจะทำคิวได้หรือเปล่านะครับผม เรามาดูฝั่งของน้องปอนนะครับผมน้องปอนเขาบอกว่า ขับรถกลับบ้านนะครับก็เลยขอลงตรงนี้นะครับผม จัดไปเลยครับผม เรามาดูฝั่งของน้อง K2J นะครับผม JN K2J นะครับผมอดีตเป็นที่ปรึกษาแคนนะครับคนนี้ก็ เก่ง M500 นะครับคนนี้นะ M500 ต่อไปก็ มาดูฝั่งของน้อง M นะครับผมซึ่งก็เป็นเพื่อนของ K2J เมื่อกี้นี่นะครับผมก็ยังฆ่าใครไม่ได้นะครับผมตอนนี้ ต่อไปก็เป็น GN เมียจ๋านะครับผมเป็นที่ปรึกษาแคนนะครับผมเป็นที่ปรึกษาหนึ่งของแคนนะครับคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ยิงโหดนะครับผมเขาอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะครับคนนี้นะครับ มันก็ไม่แน่นะครับผม รู้สึกว่าน้องแมวน้อยจะเจอคนนะครับผม อ้าวน้องแมวน้อยเจอน้องรีเจนซี่นะครับผมยิงเข้าไปครับผมโอ้โหแตกหนึ่งครับน้องแมวน้อยก็เก็บไปได้1คิวนะครับผม ส่วนของน้องบีนะครับ โนบินะครับ อยู่ใกล้กันมั้งคนสองคนเนี้ย ก็ต้องขอโทษคนที่มาไม่ทันด้วยนะครับผมก็เวลามันถึงแล้วพี่ก็จำเป็นต้องเริ่มเกมนะครับขอโทษน้องฮิปโปด้วยนะครับผมที่มาไม่ทันเพื่อนนะครับ ก็พี่ก็ได้เริ่มเกมก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเราก็ยังเล่นอีกนะครับ แคนเราก็จะมีกิจกรรมทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับผม คนไหนที่มาไม่ทันก็เอาไว้อาทิตย์หน้าก็เล่นด้วยกันใหม่นะครับผม ฝั่งของน้องแมวน้อยนะครับผมก็ยังสังหารไปได้1คิวนะครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ บริเวณรอบๆโรงสีอยู่นะครับผม โอ้โหน้องปอนมาแล้วครับผมรู้สึกว่าจะปิงนะครับผมโดนยิงไปแล้วครับผมโดนยิงไปแล้วยังไงครับ โอ้โหตายไปครับผมรู้สึกว่าเน็ตจะปิงนะครับคนนี้นะครับผมโดนเจ้าหญิงเก็บไปได้นะครับผมส่วนของน้องปอนนะครับ มาดูส่วนฝั่งสองคนนี้นะครับยังไม่ไปไหนครับผมสองคนนี้นะตามกันตลอดนะครับผมตามกันติดๆแล้วก็ยังไม่ได้เก็บใครด้วยนะครับผม ยังไม่มี damage กับเขาเลยนะครับสองคนนี้นะครับผมฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนของน้องวานก็ยังเก็บไปได้1คิวนะครับผมยังไม่มีเพิ่มไปอีกนะครับผม ตอนนี้นะครับ มาดูฝั่งของที่ปรึกษาเมียจ๋านะครับน่าจะเก็บ เจ้าหญิงไปได้นะครับผมเพราะว่าไม่ได้เข้ามาดูนะครับไม่ได้กดมาดูนะครับผม รู้สึกว่าเขาจะฆ่าเจ้าหญิงไปได้นะครับผมส่วนของน้อง GN เมียจ๋านะครับเป็นที่ปรึกษาแคนนะครับผม รู้สึกว่าน้องแมวน้อยจะเจอคนนะครับผมไม่รู้ว่าน้องแมวน้อยจะเจอกับใครนะครับผม ไปดูก่อนนะครับว่าเจอกับใครนะครับเอาส่วนเจอน้องวานนะครับผมน้องแมวน้อยเจอน้องวานนะครับผมรู้สึกว่าน้องแมวน้อยจะเจอน้องวานนะครับเจอตึงหน่อยนะครับ จังหวะนี้น้องวานจะทำยังไงน้องวานยิงหัวไปครับผมยิงหัวแมวน้อยไปได้ครับผมโอ้โหสุดยอดครับน้องวาน เก็บ2 คิวแล้วครับน้องวาน คนไหนเจอน้องวานก็ จะอันนั้นหน่อยนะครับพอดีคนนี้ก็ตึงนะครับผม น้องวานก็อาจจะตึงไปหน่อยนะครับผม คนไหนเจอน้องวานก็จะลำบากนิดๆนะครับผม ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมว่าใครจะติดท็อปที่พี่กำหนดไว้นะครับผม ก็คือ1 2 3นะครับผมว่าใครจะติดนะครับ หนึ่งในนั้นต้องมีน้องวานแน่ๆเลยครับผมรู้สึกว่าน้องวานก็จะตึงนะครับ รู้สึกว่าน้องบีกับน้องนูบิจะเจอกันนะครับตอนนี้นะครับ จังหวะนี้จะทำยังไงครับผม เอาละครับน้องโนบิ วิ่งเข้าใส่แล้วครับผมปาไอวอล1ลูกนะครับน้องบีก็ โดนปาระเบิดมานะครับน้องบีส่วนของน้องบีนะครับจังหวะนี้จะทำยังไงครับผม โอ้โหยิงติดไปครับผม damage 9ครับผม จังหวะนี้ครับผม โอ้โห น้องนูบิจะวิ่งขึ้นเลยเหรอครับผมจังหวะนี้โดนน้องบีวางกับดักระเบิดไว้ครับผมโอ้โดนกับดักระเบิดไปครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โหส่วนของน้องบีใจเย็นมากครับผม จะทำยังไงครับผม จังหวะนี้ลงไปนะครับผม ลงไปแล้วครับกระโดดไปครับผมจังหวะนี้รอกระโดดยิงครับผมยิงไปได้เก็บน้องโนบิ ตอนนี้รู้สึกว่าที่ปรึกษาเมียจ๋าจะโดนเสี่ยวเดียวและเสี่ยวสองยิงนะครับผม จังหวะนี้ครับผม เสี่ยวสองก็มารอดักตรงที่หน้าประตูนะครับผมจังหวะนี้เอาไงครับผม ที่ปรึกษาเมียจ๋าจะวิ่งออกมาหรือเปล่าครับผม จังหวะนี้ครับผมที่ปรึกษาเมียจ๋าวิ่งออกมาแล้วครับผมเสี่ยวสองกระหน่ำยิงครับผมยิงรัวๆครับผมลูกซองอัตราการยิงสองครับผมยิงรัวๆครับผมสเปซอัตราการยิงสองยิงรัวๆครับผม เมียจ๋าจะไหวหรือเปล่าโอ้โหยิงไม่ยั้งครับผมจังหวะนี้ครับผม ขอดูครับผมโอ้โหที่ปรึกษาเมียจ๋าจะรอดหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ครับผม จังหวะนี้ที่ปรึกษาเมียจ๋ารอจังหวะดีๆครับผมจังหวะนี้กระโดดเข้าใส่ยิงเข้าไปครับผมแตกไปครับผมเสี่ยวสองตายไปครับผมโอ้โหโดนที่ปรึกษาเมียจ๋าสังหารไปได้นะครับผม มาดูฝั่งของน้อง GN K2J นะครับผมยังไม่ไปไหนครับผมยังไม่ได้เก็บใครด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ต้อง รอไปก่อนนะครับ น้องวานนะครับผมน้องวานก็ เก็บ3นะครับตอนนี้นะครับผมส่วนของน้องวานนะครับ สังหาร3คิวนะครับผม ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมว่าใครจะ ก็เหลือ4คนแล้วครับผมตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเหลือ4คนแล้วนะ จังหวะนี้นะครับผมรู้สึกว่าวงก็ ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับผมทุกคนก็จะมาเจอกันนะครับผมไม่รู้ว่าใครจะได้ที่1ไปนะครับผม ต้องมีคนตายไป1คนนะครับผมแล้วเหลือนั้นก็จะติดท็อปหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเหลือ4คนแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผมฝั่งของน้องวานก็ยังอยู่บ้านแอลฝั่งของน้องนี้ก็ ที่ปรึกษาเมียจ๋าทุกคนก็อยู่กันคนละที่ละทางนะครับผมรอเข้าวงกันนะครับผมก็จะเจอกันวงสุดท้ายนะครับ รู้สึกว่าเน็ตพี่จะปิงนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม อาจจะดีเลย์ไปนิดหนึ่งนะครับผม ก็ต้องดูกันไปต่อไปยาวๆนะครับผมว่า จะสุดท้ายแล้วครับผมวงก็ใกล้เข้ามาแล้วครับผม ทุกคนก็ใกล้จะเจอกันแล้วนะครับผม รู้สึกว่าเกมนี้ที่ปรึกษาเมียจ๋าจะสังหารไปเยอะกว่าเพื่อนนะครับผม เน็ตปิงนะครับผม มาดูกันต่อไปนะครับผม น้องวานนะครับส่วนของน้องวานก็ขยับ เข้าวงเหมือนกันนะครับผม ส่วนน้องบีนะครับผมน้องบีก็อยู่ป้อมนะครับรู้สึกวงจะเป็นใจของเขานะครับน้องบีนะครับ วงจะอยู่กับน้องบีนะครับคนไหนวิ่งมานี่อาจจะหัวแตกได้นะครับผม ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นส่วนของใครจะได้ที่1ไปนะครับผม เอาน้องเมียจ๋ายิงไปครับผมน่าจะยิงน้อง K2J นะครับผม นี่ไงครับผม ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมเรื่อยๆครับ ส่วนของน้องวานเจอคนแล้วครับผมเจอ K2J นะครับน้องวานนะครับจังหวะนี้เอายังไงครับวิ่งเข้าใส่ครับผม ตั้งไอวอล1ลูกนะครับผมส่วนของน้องวานนะครับผมจะเอาชนะ K2J ไปได้หรือเปล่าครับผมต้องดูกันอีกครับผม ปาระเบิดไปครับผมน้องวานครับผมปาระเบิดไป1ลูกนะครับผม จังหวะนี้ต้องทำยังไงครับ ครับวางกับดักไว้ครับผมเอายังไงครับโดนระเบิดไปหรือเปล่าโดนระเบิดแตกไปครับผมส่วนของน้อง K2J นะครับผมโดนน้องวานสังหารไปได้ด้วยระเบิดนะครับผม ส่วนที่ปรึกษาเมียจ๋าครับผมก็วิ่งครับผมโอ้โหโดนน้องโนบิโนขอโทษนะครับโดนน้องบียิงไปนะครับผม ส่วนของน้องวานก็จะเจอกับน้องที่ปรึกษาเมียจ๋านะครับผมจังหวะนี้ต้องทำยังไงครับผม ศึกจะเกิดแล้วครับผมจังหวะนี้ครับผม น้องวานยิงเข้าหัวไปครับผมไม่ตายครับผมยิงเข้าหัวไปไม่ตายครับโอ้โหน้องวานเรียบร้อยครับโดนน้องบียิงอยู่ป้อมครับผมเสร็จครับผม โอ้โห จังหวะนี้ รู้สึกว่าสองคนเขาจะเป็นเพื่อนกันนะครับผมเขาก็จะมาเจอกันนะครับผมน้องบีกับน้องที่ปรึกษาเมียจ๋านะครับผมเขาจะเจอกันนะครับผม จังหวะนี้น้องบีจะทำยังไงครับผมตั้งหลักไว้ก่อนนะครับผม จังหวะนี้น้องบีกระโดดวิ่งเข้าไปนะครับผม โดนน้อง จังหวะนี้ยิงเข้าไปครับที่ปรึกษาเมียจ๋ากระโดดยิงเข้าไปยิงเข้าไปครับผมโอ้โหเข้าหัวไปที่เรียบร้อยครับผม โอ้โหสังหารไปได้ครับผม เก็บไปครับผม23เมษาชนะไปครับผมเก็บไป6นะครับผม6 kill นะครับรู้สึกจะ damage และ kill เยอะกว่าเพื่อนนะครับผม ขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับผมอาทิตย์หน้าเราจะมีอีกนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม สำหรับใครที่มาไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอกาสหน้ามีใหม่ครับสวัสดีครับ